ไม่เชื่อแต่ตอนนี้เขาเชื่อแล้วครับกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเขาเล่นงานแล้วครับเขาไม่เอาไว้หรอกครับนะแต่ตอนนี้นักการเมืองไทยเนี่ย
The dangerous
ครับ
groups that we're dealing with now.
นะโดนแล้วครับนะเขาจะสอบย้อนหลังว่าถึงใครบ้างครับตัวนี้อันตรายมากครับ ถึงใครบ้างถึงเนวินไหมถึงนะครับ ถึงธรรมนัสไหมถึงนะครับ นะถึงธรรมนัสไหม ถึงอนุทินไหมตรงนี้แหละพี่น้องนะครับคอยดูครับเขาสืบสวนสอบสวนมันจะโยงมาถึงไหนบ้างครับ นะเหมือนกับเราโอนเงินไปนั่นแหละครับเหมือนกับไปร่วมโอนเงินเป็น นะครับบัญชีผีนั่นแหละครับ นะนั่นแหละครับเขา เขาสืบสวนนะครับนะถึงตรงเลยครับ นะตอนนี้เห็นภาพหรือยังครับ นะว่าประเทศเราเนี่ยได้รับการยอมรับครับ จากรัฐบาลก่อนนะเพราะว่ารัฐบาลนี้เพิ่งมาไม่ถึงสิบวันนะคุณจะผลงานอะไรล่ะครับเป็นผลงานรัฐบาลก่อนรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับ นะที่ทำให้ปรากฏการต่อไปชาวโลกว่านะครับ ว่ากัมพูชามันเป็นแก๊งสแกมเมอร์นะครับเป็นแก๊งนะครับโรงงานเป็นใช้แรงงานนะครับใช้แรงงานนรกครับ ใช้แรงงานที่นะครับอ้างยี่ซ่องโจรนะครับนะค้ามนุษย์ครับโดนทั้งหมดครับ นะต้องขอบคุณนะครับนะสหรัฐอเมริกาครับ ที่เขาหูตาไกลฉับไวในการจัดการเรื่องนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ชาวโลกได้ตกไปเป็นเหยื่อครับ นะเข้าไปก็ไปเป็นเหยื่อมันครับ แต่มันนะครับอย่าลืมนะครับมันหลอกคนทั้งทั้งโลกครับ คนกลุ่มนี้ก็มาจากจีนเทาครับที่เขาปราบครับ เขาอยู่ประเทศไม่ได้ไง ก็เลยนะครับอยู่พม่านะครับ อุ๊งอิ๊งทักษิณก็ปราบครับ ก็เลยมารวมตัวกันที่กัมพูชาครับเพราะว่านะครับบ่อนที่ กัมพูชาเนี่ยนักการเมืองไทยครับ มีหุ้นส่วนอยู่เยอะครับ นะมีหุ้นส่วนอยู่เยอะนะครับนี่คือสิ่งที่เรานะครับนะโดยเฉพาะพี่น้องคนไทยครับ ต่อไปนี้นะครับนะต่อไปนี้เราจะได้เห็นนะครับว่านักการเมืองคนไหนหน้าไหนนะครับ เกี่ยวข้องกับนะครับบ่อน ที่นั่นเพราะว่าฮุนเซนมันก็จะแฉครับมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับฮุนเซน มันก็ต้องปัดความรับผิดชอบเลยครับอ้าวจีนเทาครับไม่เกี่ยวกับผมนะถ้าผมเป็นฮุนเซนนะเพราะว่าฮุนเซนมันถนัดนะครับ เรื่องนะครับเรื่องอ่านะครับฆ่าฆ่าเพื่อนเนี่ยครับฆ่าฟ้อง ฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนฮุนเซนเก่งสมัยก่อนพลพตเสร็จก็เพราะฮุนเซนครับ ตอนนี้มันจะเหลือไหมครับมันก็ยกโทษมันก็โทษให้อ่ะนักการเมืองไทยคนไหนมันแฉหมด ต่อไปพวกมึงล่อนจ้อนนะครับ นะ ล่อนจ้อนแต่นะครับ แต่มันไม่แฉทักษิณครับเพราะว่าทักษิณไม่มีผลประโยชน์อะไรครับ นะมันก็มาการันตีแล้วครับ นะบอกว่าทักษิณไม่มียิ่งลักษณ์ไม่มีครับ ขนาดมาที่นี่ก็ยังใช้รถ ฝั่งเขาเลยครับ นะไม่มีธุรกิจอะไรทักษิณท่านบอกเหมือนกันว่าท่านไม่มีอะไรครับแต่พวกมึงนี่แหละครับคนที่มาเป็นรัฐบาลชุดนี้แหละ พวกมึงรอนะครับรอวันเชือดครับ รอวันที่ฮุนเซนเขาจะเชือดพวกมึงครับ นะเขาไม่เหลืออะไรเลยครับ นะ มือขวาของเขานะครับ นะเซินเจิ้นนะครับ นะเซินน่ะโดนแล้วครับห้าแสนล้านไงโดนสหรัฐยึดไปแล้วเขาจะเหลืออะไรล่ะครับ หม้อข้าวเขาโดนทุบแล้วครับ นะแต่ที่จริงทักษิณเขาอยากจะทำตรงนี้ให้จุดหมายปลายทางนะครับ แต่มันก็มีนะครับนะ มีพวก ที่นะครับมันเสียผลประโยชน์มันมาสกัดครับ ทักษิณท่านนะครับบอกเลยว่าอยู่ชั้นยี่สิบห้าปอยแปดเดี๋ยวจัดการครับ แก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่นั่นครับ นะเห็นหรือยังครับนะ มันถึงไม่ยอมครับมันถึงไม่ยอมเห็นไหมครับธรรมนัสนี่หลุดไปเลยนะครับ นะหลังจากศาลเก้าตัวตัดสินอุ๊งอิ๊งนะครับ นะเสียเกียรติภูมิประเทศครับแต่เวลาพวกมึงไปเปิดบ่อนทำบ่อนครับไอ้พวกชาติหมาอย่างนั้นเกียรติภูมิเหรอครับ นะเป็นนายกมาสิบปีครับเป็นรัฐบาลมาสิบปีไปเปิดบ่อนที่ ซ่องสาย ตะกูครับ นะที่นะครับ ท่าสายลวดที่จังหวัดตราดอย่างนั้นนะครับทำถนนไปให้เขาด้วยครับ นะทำในที่ของตัวเองด้วยครับ แต่ไปเป็นหุ้นส่วนกับเขาครับ มึงทำไมไม่ทำเองไงอย่างที่ผมบอกเลยครับมึงทำไมไม่ทำให้คนไทย มึงหาแดกในพวกมึงได้ยังไงพวกควายพวกชาติหมาครับอย่างนั้นไม่เสียเกียรติคุณเลยครับ นายประยุทธ์ประวิตรไม่เสียเกียรติคุณเลยครับ ที่มันทำหาแบบนั้นได้ครับเห็นหรือยังครับ นะไอ้ศักดิ์สยามก็นะครับเป็นรัฐมนตรีคมนาคมขนาดนั้นมันก็ นะครับมันทำอะไรล่ะครับทำถนนครับ เกือบร้อยล้านนะครับท่านผู้ชมทำถนนขึ้นไปที่บ่อนเลย <laughs> นะพวกมึงล่อนจ้อนไหมล่ะครับ นะค่อยๆเปิดครับนี่แหละครับมันถึงกลัวทักษิณมันถึงกลัวชินวัตรนะครับ มันให้ริ้วล้อมันออกมาเห่าหอนทุกวันเลยครับเลือดไหลเลือดไหล ไม่เหลือครับพรรคเพื่อไทยครับมึงพูดดิครับมึงไม่ชอบไงแต่กูชอบกูบอกว่าอูนี่แหละครับพรรคเพื่อไทยจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ พวกมึงมีหาอะไรล่ะครับกูถามหน่อยมีหาอะไร บริหารประเทศมีหาอะไรกูถามหน่อยมึงทำอะไรได้ล่ะครับ อย่างคนละครึ่งอย่างนี้ครับกูไม่มีจะแดกแล้วกูจะเอาเงินจะครึ่งได้ที่ไหน กูไม่มีโทรศัพท์นี่กูจะเอาที่ไหนล่ะครับ ถ้าอุ๊งอิ๊งเขายังแจกเงินหมื่นไปซื้อโทรศัพท์ได้เลยครับ เงินหมื่นได้เลยครับนะ <laughs> แต่นี่คนละครึ่งครับ อันดับแรกโทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วครับจะเอาเงินที่ไหนล่ะครับกู้ทั้งนั้นเลยครับ นะเห็นหรือยัง นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างครับ เหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์จำนำข้าวประกันราคาข้าวนะเอาครับนะอย่าลืมครับวันที่ยี่สิบนี้ผมอยากจะรู้นะครับว่ามันจะแฉใครบ้างครับ มันจะให้ตำรวจถ้ามึงไม่เปิดมันจะให้ตำรวจกัมพูชาจับบอล จับบอลที่พวกนักการเมืองไทยข้าราชการไทยครับ ไม่ว่าจะเป็นสายตะกูครับต้องจับครับ ไม่จับได้ยังไงล่ะครับ นะเพราะว่า ฮุนเซนเนี่ยร้อนจ้อนแล้วครับ จับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะโยนความผิดให้กับ นักการเมืองไทยข้าราชการไทยครับที่ไปมีบ่อน แล้วก็นะครับนะจะโยนโบ้ยไปว่าพวกจีนเทาครับไม่เกี่ยวกับเขา เพราะว่า นะครับฮุนเซนนี่เขาถนัดอยู่แล้วครับ ในการทำลายเพื่อนนะครับหักหลังเพื่อนทรยศหักหลังเนี่ยเขาถนัดครับนี่คือสิ่งที่นะครับ มันเกิดขึ้นนะครับพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ นะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะครับเพราะว่ามีนักการเมืองครับ สู้ในเวทีเลือกตั้งไม่ได้ครับสู้ในสภาไม่ได้ครับ มันก็เลยสร้างกลไกในการที่จะมาทำร้ายมันรู้อยู่แล้วว่าทักษิณยังไงฆ่าก็ไม่ตายขายก็ไม่ขาดครับ นะประชาชนเขาอยู่ในใจของเขา ประชาชนเขากินข้าวเขารู้ดิครับ เห็นไหมครับสมัยก่อนเนี่ยอีสานปลูกยางได้ไหมไม่ได้ นะครับนะปลูกข้าวโพดอย่างเดียวครับปลูกมันอย่างเดียวปลูก นะครับทำไร่ล้มลุกครับเมื่อไหร่จะรวยล่ะครับลงทุนทุกปีครับ นะปลูกอ้อยอย่างนี้ครับปลูกมันปลูกอ้อยปลูก นะครับข้าวโพดนะเมื่อไหร่จะรวยล่ะครับลงทุนทุกปีใส่ปุ๋ยทุกปี ตอนนี้นะครับท่านทักษิณมาเห็นหรือยังครับปีสี่สี่ปลูกยางครับ อีสานโชติช่วงชัชวาลครับเขาจะลืมได้ยังไงครับนะอีสานมีสสร้อยกว่านะครับร้อยสามสิบกว่า นะ พี่น้องจะสังเกตนะ นะครับคนไทยต้องสังเกตเลยก็ว่า ร้อยสามสิบกว่าเพื่อไทยอย่างน้อยก็มาเป็นร้อยครับ เจ็ดสิบแปดสิบเป็นร้อยครับไอ้พวกที่มึงย้ายพรรคย้ายไปนะครับ นะย้ายไปครับ แต่กูที่ว่าดังๆมึงย้ายไปครับ นะเพราะว่าเดี๋ยวมึงก็รู้ครับนรกมีจริงเพราะว่าประชาชนเนี่ยเขารู้แล้วไง เขารู้แล้วว่านะครับนะพรรคที่ นะครับฝากฝีฝากไข้ได้คือพรรคเพื่อไทยนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่น้องชาวจังหวัดกาญครับ กาญจนบุรีเขตสี่นะครับสั่งสอนมันหน่อยครับ นะ ศักดา นะศักดา นะครับ นะไอ้ศักดาครับ ที่มันเป็นงูเห่าครับ นะเอาตำแหน่งมาหาแดกครับ นะ วิ่งตามกล้วยครับ นะนี่คืออยากฝากพี่น้องชาวเขตสี่นะครับนะเลือกเพื่อไทยครับ สั่งสอนมันหน่อยปัดเพจงูเห่าครับ นะเพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้จริงใจ ต่อนะครับพี่น้อง ขนาดมันเกิดจากเพื่อไทย มันยังเผาบ้านตัวเองมันได้ พี่น้องยังจะศรัทธายังสนับสนุนมันเลยครับ นะพี่น้องต้องนะครับ ให้โอกาสนะครับ
The dangerous group
พรรคเพื่อไทยครับ
groups that we're dealing with now.
สั่งสอนมันครับ นะสั่งสอนพวกมันอย่าให้มันได้ผุดได้เกิดครับนะนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากนะครับวันที่สิบเก้าครับ นะนี่ก็สิบเจ็ดแล้วครับ วันอาทิตย์ครับเจอกันนะครับเขตสี่ ทองผาภูมิครับเหล่าขวัญนะครับ นะเหล่าขวัญสั่งสอนนะครับ ไอ้ศักดาครับ นะให้ศักดา ให้มันรู้ไปเลยนะครับว่าอย่าลืมนะครับว่าพรรค พรรคที่มันสังกัดเนี่ยครับ นะพรรคที่มันสังกัดเนี่ยได้เสียงไม่ถึงหมื่นนะครับท่านผู้ชม นะภูมิใจไทยในเขตนั้นได้ไม่ถึงหมื่นนะ แต่นะครับแต่เพื่อไทยเนี่ยมาอันดับหนึ่งครับได้สี่หมื่น มันก็ทรยศหักหลังนะครับทรยศหักหลังอุดมการณ์ของพี่น้องนะครับในเขตเลือกตั้งเขตสี่กาญจนบุรีนะครับพี่น้องร่วม สั่งสอนมันหน่อยครับการย้ายพรรคนี่ครับผมก็ไม่เข้าใจนะ